สวัสดีครับ ผม Mfishhouse Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยกับเพื่อนๆ เรื่องการถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอปลาหมอสีกัมฟา ในแบบที่ผมใช้ทำงานอยู่เป็นประจำนะครับ เผื่อว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ จะนำไปปรับใช้เพื่อถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอปลาหมอสีตัวโปรด ลงโชว์เพื่อนๆในโซเชียลนะครับ ครับวิดีโอแบบแรกก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ เป็นการถ่ายอัปเดตลูกค้า เมื่อลูกค้าซื้อปลาแล้ว ปลารอส่ง บางทีลูกค้าจะขออัปเดตมาอยากดูความเป็นไปของปลาตัวเองนะครับ ผมก็จะใช้วิดีโอง่ายๆแบบนี้ส่งงานให้ลูกค้าครับผม ไม่ได้จัดแสงเพิ่มครับ ใช้หลอดไฟใช้แสงจากหลอดไฟตู้ปลาเลยครับผม แล้วก็เป็นประจำครับ ก่อนจะส่งปลาทุกๆ ครั้ง ผมก็จะใช้วิดีโอแนวเนี้ยฮะในการอัปเดตลูกค้าก่อนแพ็คปลาก่อนส่งปลาออกไปครับผม ครับผมวิดีโอต่อมานะครับ ก็ยังเป็นการใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับผม จะเป็นวิดีโอที่ให้ลูกค้าได้เห็นรายละเอียดต่างๆ ของปลาได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นการตรวจสอบตำหนิหลักๆว่ามีไหมนะครับ ปากเบี้ยวไหมเขาหางดุ้งหรือเปล่าดูรอยมุกที่จะสามารถพัฒนาให้ชัดเจนขึ้นได้อีกไหม วิดีโอแนวนี้จำเป็นมากครับสำหรับการซื้อขายปลาเล็กๆ จัดท่าทางน้องดีๆครับ ให้คลีบหางกลางออกสวยๆ วางแบบให้อยู่ตรงกลางเฟรม เปิดแฟลชแล้วเอียงโทรศัพท์เข้าหาปลาเล็กน้อย เพื่อให้กล้องหลบแสงสะท้อนจากแฟลชครับ เก็บรายละเอียดส่วนต่างๆ ที่เราอยาก present ให้ลูกค้าทำแบบช้าๆนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ เวลาซื้อปลาทุกครั้ง หากพ่อค้าส่งคลิปในลักษณะนี้ให้ ยังไงเพื่อนๆ ก็ต้องขอคลิปแบบไม่ใช้มือจับนะครับ อันนี้สำคัญครับผม ขอชมวิดีโอดูท่วงท่าลักษณะการว่ายน้ำเช็คให้รอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อในขั้นสุดท้ายนะครับ ต่อมาจะเป็นการใช้กล้องแบบ DSLR หรือแบบ mirrorless ก็ตามนะครับ ในการถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอ การจัดแสงสำหรับการถ่ายแนวนี้ ผมจะเพิ่มแสงสีขาว เพื่อเพิ่มความสว่างในตู้ครับผม ส่วนตัวกล้องนั้น ผมใช้เป็น Sony mirrorless ครับ กับเลนส์ macro ของ Sony ครับผม ใช้โฟกัสแบบติดตามวัตถุนะครับ ตั้งค่า ISO ไว้ที่ 3200 รูรับแสงตั้งไว้ที่ f 3.5 ครับผม ความเร็วชัตเตอร์ตั้งไว้ที่1/500 หรือเพื่อนๆ อาจจะเพิ่มหรือลดชัตเตอร์ตามความเหมาะสมครับ หากว่ามืดหรือสว่างเกินไป สิ่งสำคัญพยายามให้ปลามาใกล้หน้าตู้ให้มากที่สุดครับ เพื่อให้ได้ความคมชัดสูงสุด และผู้ช่วยที่จำเป็นที่ขาดไม่ได้สำหรับผมเลยสำหรับการทำงานนี้นะครับ ก็คือปลานกแก้วครับ เพื่อให้ได้ท่วงท่ากับลีลาที่สวยงามของกัมฟา สำหรับเรื่องภาพนิ่งนั้น ให้ดันชัตเตอร์ขึ้นไปอีกครับ เพิ่มชัตเตอร์ไปที่1ส่วน700ไปจนถึง1ส่วน1000 มือซ้ายจับกระชอนครับ พยายามต้อนปลามาให้ใกล้หน้าตู้ให้ได้มากที่สุด มือขวาถือกล้องเตรียมพร้อม ล็อกโฟกัสไว้ที่ตัวกัมฟาครับ วางแบบไว้กลางภาพ แล้วกดถ่ายใน action ที่เราอยากนำเสนอครับเพื่อนๆ ถ่ายเยอะๆไว้ก่อนครับผม แล้วค่อยมาเลือกทีหลังนะครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เลี้ยงปลาอย่างมีความสุขครับ ขอให้สนุกกับการอัพรูปอัพวิดีโอลงโซเชียล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ